ถือได้ว่าเป็นการเฝ้ามองคุณทักษิณเมื่อกลับสู่เชียงใหม่ ซึ่งเป็นพื้นที่สำคัญของพรรคเพื่อไทยในอดีตนะคะ และการสื่อสารของคุณทักษิณถึงแม้ว่าเราอาจจะได้ยินเสียงการพูดโดยตรงกับสื่อน้อยมากจนแทบไม่มีเลยนะคะ แต่นี่คือการสื่อสารอะไรหรือไม่ค่ะ ลองวิเคราะห์เพิ่มเติมกับรองศาสตราจารย์นันทนานันทวโรภาสคณบดีวิทยาลัยสื่อสารการเมืองมหาวิทยาลัยเกริกค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณพรวดีและคุณจิราชาตาแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ
ค่ะอาจารย์เมื่อวานเนี่ยคุณทักษิณไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะคะ อาจจะมีทักทายสื่อบางท่านที่คุ้นเคยกันในสมัยที่ติดตามตอนที่ยังคงเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ค่ะ แต่ภาพที่อาจารย์เห็นจากคุณทักษิณเมื่อวานนี้คิดว่าเป็นการสื่อสารในทางการเมืองบ้างไหมคะ
เป็นการสื่อสารทางการเมืองแบบได้พื้นที่สื่อเต็มๆเลยค่ะ เมื่อวานนี้ทุกสื่อทุกแพลตฟอร์มเนี่ยรายงานข่าวคุณทักษิณอย่างเดียวเลยนะคะซึ่งก็
ค่ะ
ถือว่าประสบความสำเร็จในการกลับมานะอันนี้
ค่ะ
นัยยะของการสื่อสารทางการเมืองที่คุณทักษิณต้องการประกาศกับคนไทยทั้งหมดเลยก็คือว่า
อืม
I am come back ก็คือทักษิณกลับมาแล้วนะคะแล้วก็กลับมาแบบยิ่งใหญ่มาก
อืม ค่ะ
ก็คือว่าได้ไปในพื้นที่ต่างๆ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยขออนุญาตจากกรมราชทัณฑ์เนี่ยขอมา ไหว้บรรพบุรุษไม่ใช่เหรอคะ
พบแพทย์ทางเลือก <chuckles> ค่ะ
ค่ะ
<laughs> แต่
ค่ะ
ไปไปมามาเนี่ยลงพื้นที่เหมือนนักการเมืองเต็มๆเลยนะคะ
อ๋อ
ก็
ค่ะ
ค่ะ
คือจริงๆก็ลงพื้นที่เท่าๆกับนายกเศรษฐาละค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญที่เป็นจุดที่จะต้องจับตาก็คือว่า เอ๊ะทำไมมีข้าราชการ มีนักการเมืองแห่แหนมาต้อนรับ
ค่ะ
ค่ะ
คือประชาชนที่รักที่ชอบ มาต้อนรับอันนี้เป็นสิทธิ์นะคะ แต่ว่าบรรดาข้าราชการการเมือง
ค่ะ
นักการเมืองท้องถิ่น แล้วก็บรรดารัฐมนตรีทำไมมาล่ะคะ
ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่วันเวลาราชการเหรอคะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็นอกเหนือจาก เจ้าตัวจะมาแล้วอย่างคุณธรรมนัสเนี่ยยังมีองคาพยพติดมาด้วยใช่ไหมคะของก
ค่ะ <chuckles>
ค่ะ
ระทรวงเกษตรอ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
แบบมันก็เลยดูยิ่งใหญ่มากหรูหราอลังการ
อืม
การที่คุณทักษิณกลับมาครั้งนี้เนี่ยแปลว่า ถอดความทางการเมืองก็คือว่าคุณทักษิณจะกลับมาแล้วก็จะกลับมายิ่งใหญ่นะทำหน้าที่ในการบัญชาการอะไรต่างๆเหมือนเดิมคนที่บรรดา
ค่ะ ค่ะ
FC คนที่รักแฟนนานุแฟนทั้งหลายติดตามผลงานได้เลย เพราะว่าครั้งนี้คุณทักษิณกลับมาแล้วก็จะไม่เงียบจะไม่ได้อยู่เบื้องหลัง
ค่ะ ค่ะ
แต่จะมายืนอยู่เบื้องหน้า
ค่ะ
ถ้าสังเกตดูจากเครื่องเคราของคุณทักษิณเนี่ยเห็นไหมคะหายไปหนึ่งชิ้นแล้วเฝือกที่
ค่ะ
อา
แขนใช่ไหมคะ
ค่ะ
เหลือเผือกคอซึ่งเผือกคอจริงๆเนี่ยถอดวันนั้นก็ได้เลยนะคะเพราะก็เห็นว่าคอเคออะไรก็น่าจะแข็งแรงดีแล้ว
ค่ะ อืม
อืมค่ะ
ค่ะอาจารย์คะ
สิ่งนี้มันก็สะท้อนให้เห็นว่าต่อไปก็คือมันก็จะคุณทักษิณก็จะกลับมา
ค่ะ อืม
แสดงบทบาทอย่างเต็มที่อะค่ะ
ค่ะอาจารย์คะถ้าเกิดว่าเราดูภาพเนี่ยที่อาจารย์บอกว่าเหมือนนักการเมืองลงพื้นที่เสียมากกว่าแต่จริงๆแล้วภาพที่มันสะท้อนมาอีกแบบหนึ่งหลายคนก็มองว่าเอ๊ะอันนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่นักการเมืองลงพื้นที่แล้วเหมือนคนมีตำแหน่งลงไปตรวจดูงานหรือกระทั่งไปตรวจราชการมากกว่าอันนี้อาจารย์มองว่ามันเป็นมุมสะท้อนที่มันเป็นไปอย่างที่คนพูดกันอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
เราต้องวิเคราะห์เป้าหมายของการที่คุณทักษิณเลือกจังหวัดเชียงใหม่เป็นจังหวัดแรก เมื่อกลับมาถึงประเทศไทย เพื่อที่จะลงพื้นที่ไปพบปะกับพี่น้องประชาชนแม้จะไม่ได้ให้สัมภาษณ์สื่อ
ค่ะ
ค่ะ
ในยะที่คุณทักษิณต้องการเนี่ยจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยถือเป็นเมืองหลวงของพรรคเพื่อไทยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จังหวัดนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยชนะเลือกตั้งแบบ 100% มาหลายยุคหลายสมัยเลยแต่ครั้งล่าสุดเนี่ยโดนก้าวไกลตีแตกไป7ที่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
จาก10ที่ มันก็เลยกลายเป็นจุดที่คุณทักษิณคิดว่าคุณทักษิณจะกลับมาทวงคืน
อืม
พื้นที่ตรงนี้ทวงคืนความนิยมความศรัทธาถึงได้เลือกตรงนี้มา
ค่ะ
ทำหน้าที่ตรงนี้แล้วก็มาประกาศกับพี่น้องชาวเชียงใหม่ว่า
ค่ะ ค่ะ
คุณทักษิณเนี่ยจะกลับมาเพื่อที่จะมา แก้ปัญหาให้กับพี่น้องชาวเชียงใหม่นะแต่ว่าตอนนี้ก็คือมาแสดงให้เห็น
อืม ค่ะ
แล้วก็มาตรงนี้จะเห็นได้ว่ามันเป็นการประสาน ระหว่างคุณทักษิณกับคุณเศรษฐาด้วย
ค่ะ ค่ะนั่น
นะคะแม้ว่า
อืม
สิคะ
คุณเศรษฐาจะตอบแบบอามามือนะ
ค่ะ
<chuckles>
คะจะพบ
ค่ะ
ค่ะ
หรือไม่พบไม่รู้แต่ว่ามันเป็นการประสานไงฮะ
ค่ะ
มันสะท้อนให้คนเนี่ยเห็นว่าอันนี้เนี่ยคือรัฐนาวาของพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะคะ
เพื่อไทย ค่ะ
จะมีคุณทักษิณเนี่ยเป็นแบรนด์คุณทักษิณเนี่ยเป็นแบรนด์ของพรรคเพื่อไทยอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วแบรนด์ตัวจริงเสียงจริงกลับมาแล้วส่วนคุณเศรษฐาก็ทำหน้าที่ CEO
ค่ะ
ทำหน้าที่เซลแมนไป
ค่ะ
นะคะเพราะว่าเป็นหน้าที่ถนัดเดินสายขายของไป
อืม ค่ะ
ส่วน CEO ตัวจริงก็คือคนที่คุณทักษิณจูงมือตลอดทางที่เราเห็นเมื่อวานนี้ก็คือคุณอุ๊งอิ๊งนี่แหละค่ะ
ค่ะ อาจารย์พูดแบบนี้เดี๋ย
ค่ะ
วจะกลายเป็นว่าคุณทักษิณนี่มาครอบงำเพื่อไทยนะคะแต่ทีนี้เนี่ยถ้าอาจารย์ดูค่ะเราประเมินจากสัญญาณการตอบรับกันสักนิดหนึ่งไม่ว่าจะเป็นข้าราชการในพื้นที่หรือว่าคนที่เตรียมจะไปต้อนรับในจุดต่างๆนะคะถ้าเรามองแบบนี้นั่นหมายความว่าสัญญาณหากมีการเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นภาพใหญ่หรือ ภาพเล็กอย่างเช่นการเมืองท้องถิ่นขนาดฝุ่นหนักขนาดนี้คุณทักษิณยังกลับนั่นหมายความว่าหลังจากนี้สัญญาณความนิยมในสนามการเลือกตั้งที่เชียงใหม่จะฟื้นคืนกลับมาให้กับพรรคเพื่อไทยหรือเปล่าคะ
ก็ฝุ่นขนาดนี้เนี่ยนะคะ คุณทักษิณยังลงไปเนี่ยนะแล้วคุณทักษิณเนี่ยจะจัดการเรื่องฝุ่นได้สำเร็จหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นปัญหาใหญ่มากของคนเชียงใหม่ถามว่าการที่คุณทักษิณกลับไปตรงนี้เป้าหมายแน่นอนทวงคืนเจ้าของพื้นที่ความเป็นเจ้าของพื้นที่ตรงนี้ต้องการทวงคืน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นะไม่ให้ใครมา ดึงเอาเก้าอี้ไปแม้แต่เก้าอี้เดียว
ค่ะ
แต่ถามบอกว่าการแสดงตัวแบบนี้เนี่ยนะมันส่งผลดีหรือว่ามันเป็นผลลบ
อืม
ต้องบอกว่าคนเนี่ยมองเป็นสองด้านกลุ่มคนที่รักคุณทักษิณเป็นFC
ค่ะ
เป็นแฟนนานุแฟนของคุณทักษิณเนี่ยเขาก็จะมีความรู้สึกว่าคุณทักษิณเนี่ย จะทำอะไรเนี่ยก็ดูดีงามไปหมดเหมือน
ค่ะ
อืม
กับที่เราเห็นชาวบ้านที่มาต้อนรับ
ค่ะ
รักตลอดไม่เปลี่ยนแปลงนะคะอันนั้นก็คือคนที่มองว่าคุณทักษิณทำอะไรตรงนี้เขาก็สนับสนุนแล้วก็ชื่นชม
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าคนอีกกลุ่มหนึ่งก็มองว่าคุณทักษิณเนี่ย ยังเป็นนักโทษอยู่นะคะอยู่
ค่ะ
ค่ะ
ในระหว่างการพักโทษนะคะแต่ก็ได้รับสิทธิพิเศษในการไม่ต้องใส่กำไล
อืม
EM
ค่ะ
ได้รับสิทธิ์ในการเดินทางไปในพื้นที่ต่างๆแล้วก็ได้ไปปรากฏตัวในพื้นที่สาธารณะมีข้าราชการมีนักการเมืองแห่แหนมาต้อนรับแม้ว่าเป็นวันเวลาราชการ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เขาย่อมมองตรงนี้เป็นอภิสิทธิ์
อืม
แล้วเขาก็จะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมคุณทักษิณทำได้คนเดียว
ค่ะค่ะ
นักโทษคนอื่นๆไม่ได้มีโอกาสบางคนไม่ได้มีโอกาสแม้แต่จะประกันตัวด้วยซ้ำไป
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้เขาจะมองเป็นลบ
อาจารย์คะ ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์คะถ้าเกิดว่าเราพิจารณาดูค่ะคือถ้าอาจารย์บอกว่าการลงพื้นที่ของคุณทักษิณอาจจะมองได้ว่าเหมือนกับเป็นการประสานให้กับคุณเศรษฐาด้วยเพราะว่าคุณเศรษฐาพรุ่งนี้เดี๋ยวก็จะไปทำงานที่เชียงใหม่ด้วยแล้วแต่ทีนี้เนี่ยจะเป็นการประสานหรือว่าจะเป็นการแย่งสปอตไลท์กันแน่เพราะว่าพรุ่งนี้
ค่ะ
มี3สปอตไลท์เลยนะอาจารย์ทั้งตัวคุณทักษิณก็ยังอยู่คุณเศรษฐาก็จะไปแล้วมีรายงานบอกคุณพิธาก็จะไปลงพื้นที่ด้วยมันเป็นการแย่งพื้นที่แย่งสปอตไลท์กันเองหรือเปล่ามันจะเป็นการเสริมภาพลักษณ์ของคุณเศรษฐาจริงหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นการแย่งพื้นที่สื่อกันแน่นะคะ
อันนี้เนี่ยนะคะในแง่ของพื้นที่สื่อเนี่ยคุณทักษิณเนี่ยก็ต้องการสื่อแสดงให้เห็นว่าคุณทักษิณกลับมาแล้วและคุณทักษิณจะไม่ได้อยู่หลังฉากนะสปอตไลท์ก็จะมาจับที่คุณทักษิณโดยบุคลิกลักษณะของคุณทักษิณเนี่ยนะคะวิเคราะห์ได้เลยว่าคุณทักษิณเป็นผู้นำ
ค่ะ
ที่เป็นผู้นำเดี่ยวแล้วก็ชอบแสดงออกบุคลิกคือแสดงออกมั่นใจ
อืม ค่ะ
แล้วก็ชอบในการที่จะแสดงออกต่อสาธารณะตรงนี้คุณทักษิณเนี่ยไม่ต้องการให้ใครมามีรัศมีมาบดบังที่เรียกว่าเอาชายคุณทักษิณนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
คุณทักษิณก็จะมาแต่ว่าภายใต้ บารมีของคุณทักษิณเนี่ยก็จะแผ่ไปยังคุณเศรษฐาด้วย
อืม
อันนี้มันเป็นการแสดงให้เห็นให้สาธารณะเห็นว่า
ค่ะ
คุณทักษิณเนี่ยก็คือผู้นำที่มีอำนาจบารมี
ค่ะ
ส่วนคุณเศรษฐาเนี่ยเป็นผู้นำที่มีอำนาจแบบเป็นทางการ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นการดึงสปอตไลท์มาที่คุณทักษิณแล้วก็ฉายต่อไปให้คุณเศรษฐาด้วย
อืมค่ะ
ค่ะ
นะคะมันเป็นเหมือนสองประสานเพื่อที่จะประคับประคองรัฐนาวา
ค่ะ อืม
แล้วยิ่งคุณอภิธาจะลงไปเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการวัดกันล่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เออ
ว่า คุณพิธาลงไปแล้วเนี่ยนะสองคนอยู่ในพื้นที่เดียวกันคือคุณเศรษฐากับคุณ
ทักษิณค่ะ
ทักษิณ นะคะแล้วคุณพิธาไปมันก็คือสองประสานกับหนึ่งคนเนี่ยใครจะดึงมวลชนได้มากกว่ากัน
อืม ค่ะ
ใครจะได้รับการสนับสนุนมากกว่ากัน
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะได้เห็นแล้วก็ได้วัดกันนะคะแต่ณตรงนี้เนี่ย
ค่ะค่ะ ค่ะ
คุณทักษิณไม่ได้ตั้งใจมาแย่งสปอตไลท์จากคุณเศรษฐาแต่ตั้งใจที่จะเอาสปอตไลท์ของตัวเองเนี่ย
อืม ส่งต่อให้
ฉายส่องไป
ค่ะค่ะ
เพิ่มสนับสนุนให้คุณเศรษฐาด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะเอาละค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะแล้วค่ะขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์นันทนารองศาสตราจารย์นันทนานันทวโรภาสนะคะคณบดี วิทยาลัยสื่อสารการเมืองของมหาวิทยาลัยเกริกเป็นพระ